อยู่กับช่องพี่ใหญ่ตรีนะครับ กด Subscribe ด้วยขอบคุณนะครับ วันนี้ มาดูพ่อใหญ่ตรียกตู้คนเดียวนะครับ ตู้ 18 นิ้วนะครับ ยกคนเดียวนะครับ ตู้4ใบ ดมยาดมซะก่อนนะ เราก็ค่อยๆลากตู้มานะ ค่อยลากมาแงดงอดแงดงอด นะครับ ลากซ้ายขวาซ้ายขวาดึงขึ้นมา เสร็จแล้วก็ ตะแคงตู้ขึ้นนะฮะยกตูดขึ้น สู้ชีวิตมากนะฮะ ยกอึบ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับโอ้ได้ครับเอา ตู้สู้ชีวิตครับแม่ แต่ก็ทำได้นะฮะเหมือนเดิม ก็ยกขึ้นไปเลยครับ อึบ อึบ นี่ครับค่อยๆตะแคงขึ้นแล้วก็ ถูไถถูไถไป ก็ขึ้นได้อยู่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไป1ใบนะขยับอีกนิดนึงนะ ลงไปเอาอันต่อไปนะฮะ นี่กว่าจะเสร็จนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 18 นาทีนะกับตู้4ใบแล้วก็พวกมอนิเตอร์วันนี้มาลงเครื่องเสียง ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ งานวันไหว้ครู เริ่มใบที่2ครับ ก็สไลด์มาเหมือนเดิมครับดึงซ้ายขวาซ้ายขวายกคนเดียวฮะ ทีมงานก็ไม่ว่างนะวันนี้ออก2หน่วยฮะ ทีมงานหนึ่งก็ไปแห่อยู่ หาทีมงานยากเหลือเกินก็คนเดียวไปก่อนครับ ก็ลากมาซ้ายขวาซ้ายขวา อึบตะแคงเหมือนเดิมครับ ตะแคงเกาะไว้ท้ายรถแล้วก็ยกก้นขึ้นฮะแบบนี้ ยกก้นแล้วก็พลิกขึ้นไปครับ พลิกขึ้นไปอึ๊บอ้าวได้ครับ เรียบร้อยใบที่2ฮะค่อยๆฮะดึงเอาขายันไว้ครับ หนักเหมือนกันฮะ แต่ว่าของหนักก็มีวิธีการยกแบบ ง่ายๆนะฮะ ยกนิดหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยไปอีก1ใบครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ ก็ปัญหาเรื่องทีมงานไม่ว่างครับผม พ่อใหญ่ตรีก็ทรงพลังอยู่แล้ว <laughs> ทีนี้เราก็เก็บ กลางแหลมครับดอก10 นิ้วครับ แบกขึ้นไปใส่รถ จัดระเบียบเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับผม ถ้าเรารู้จักวิธีในการยกแล้วก็ง่ายๆอันนี้ตู้10 นิ้วครับเบาๆ ตู้เล็กนี่เราก็ยกคนเดียวได้ อันนี้เราก็ไม่ต้องรอใครครับกว่าทีมงานจะมาถึงก็ เราก็น่าจะเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยกเก็บรอไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ใส่รถน้อยฮะ ก็เก็บไปเสียงกลาง ตอนนี้เก็บเสียงกลางขึ้นก่อนครับ เหลือตู้เบียดอีก2ใบ ยกขึ้นได้เก็บได้แต่ยกตั้งนี่ไม่ได้ครับหนักแน่นอน แต่ตู้เสียงกลางแหลมนี่ของเราไม่หนักแน่นอนครับไม่หนัก ยกคนเดียวได้สบาย แล้วก็จัดตู้ไป เสียงกลางขึ้นนะ จัดระเบียบบนรถเพื่อให้ได้หมดนะให้ได้จำนวนที่เยอะที่สุด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วางเรียงดีๆฮะซ้ายขวาซ้ายขวาเรียงไป ง่ายๆสบายๆครับทีมงานวรรณภาซาวด์กาฬสินธุ์ พ่อใหญ่ตรีทรงพลัง เก็บคนเดียวครับ พอวางเรียบร้อยแล้วก็เอาทรายรัดมารัด สเตย์ครับ ลงไปด้านข้างรัดกันตกครับผม รัดให้เรียบร้อย ตกมานี่แย่นะครับพลาดเสียหายนะ ก็รัดไป เสร็จแล้วครับเอาตู้ที่เหลือครับผม อันนี้เราไม่ได้ซ้อนกันนะเพราะว่าคนเดียวซ้อนตู้ไม่ได้ครับก็วางเรียงเรียงเรียงกันมาเลยฮะ ก็ตู้ไม่จำนวนไม่มากนะ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็เอาค้างไว้ข้างหนึ่งฮะแล้วก็พลิก เอามือดันข้างล่างไว้ นะครับ นี่ยกขึ้นแบบนี้ เอาเข่าช่วยด้วยนะฮะไม่งั้นยกไม่ได้อืบนี่ฮะสวะ slow motion เอาเข่าดันฮะ เข่าดันขึ้นไป ได้ไหมฮะตกไหมตกไหมตกไหมหนักเหมือนกันฮะ ไม่ธรรมดา นี่ฮะเข่าขึ้นไปครับแล้วก็พลิก การพลิกตู้นี่ มันจะ ลดแรงน้ำหนักลดลงนะ ไม่เหมือนการยกครับ ถ้ายกทั้งใบนี้หนักแน่นอนยกไม่ไหวแต่การพลิกขึ้นไปแบบนี้นี่ ช่วยเราได้เยอะเลยครับ ก็ขึ้นไปได้อีกใบหนึ่งครับผม นั่น ก็พลิกขึ้นไปครับ พลิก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 ไป แล้วก็ไปจัดบนรถให้เรียบร้อยนะฮะ ใช้เวลาไม่นานครับผมแป๊บเดียว แบบตู้4ใบกับ เสียงกลางแหลมอีก4ใบมอนิเตอร์อีก6ใบนะ ขยายเราขึ้นไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขยายเราก็ใช้แบบ switching นะเบาๆยกคนเดียวได้สบาย นี่ก็เก็บมอนิเตอร์ขึ้นนะเรียงให้เรียบร้อยสวยงามจะได้จำนวนที่เยอะมาก มอนิเตอร์นี่ดอก15นิ้วครับ ก็น้ำหนักก็ พอยกได้ครับคนเดียว ก็เก็บไปเรื่อยๆครับคนเดียวครับวันนี้ลุยเดี่ยวเลย ตอนมาตั้งนี้เยอะมากฮะทีมงาน แต่ตอนเก็บนี้ติดงานติดภารกิจกันนะอะไร เก็บคนเดียวเลยครับ ถ้าจะรอก็คงจะค่ำนะฮะ ก็เก็บขึ้นไปครับมอนิเตอร์ก็เรียงเรียงเรียงซ้อนๆกันไปครับมอนิเตอร์ยกง่ายมาก เหนื่อยมากฮะไม่ธรรมดาแขนนี่ กล้ามขึ้นเลยครับ มาอีกครับใบสุดท้ายนะใบสุดท้ายไหมฮะ ก็ ขยับมาสไลด์มาฮะเนื่องจากมันเป็นพื้นปูนครับผมสไลด์ง่ายฮะ สบายครับแบบนี้ เหมือนเดิมครับ แต่แข้งขึ้นฮะแล้วก็ยกก้นอึ๊บ เอาเข่าช่วยนิดนึงฮะ นั่น เข่าดันขึ้นช่วยนิดนึง ทีนี้ก็สบายครับพลิกขึ้นไป เอาแล้ว สไลด์นิดหน่อยเกือบกระแทกปากแตกนะฮะ ต้องระวังนะฮะ เอาขาดันช่วยฮะ ถ้าทำไม่ถูกวิธีนี้แอวลั่นปัดเลยครับ ยกขึ้นฮะ แล้วก็พลิกไปฮะ เรียบร้อยครับผม ดันเข้าไป นี่ฮะเสร็จฮะ4 ใบตู้เบสยกคนเดียวครับผม พ่อใหญ่ตรีทรงพลัง อยู่กับช่องพ่อใหญ่ตรีเหมือนเดิมนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะช่องใหม่ เดี๋ยวจะมีคลิป ต่อๆกัน อีกเยอะนะฮะ ช่องเก่าโดนปิดนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอาเก็บมอนิเตอร์ฮะขึ้น ใกล้จะเสร็จแล้วครับ สุดท้ายฮะสาย multi-core ครับผม ถึงจะเป็น mix ดิจิตอลก็ต้องใช้สาย multi-core เหมือนเดิมฮะวันนี้ลง2x2 ฮะข้างละ2ใบนะฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจงานเรียบร้อยก็เก็บ กลับบ้าน ครับเก็บสายไฟสายฟืนนะฮะ เช็คความเรียบร้อยนิดนึงฮะ ก็ปิดประตูครับผม คนเดียวจริงๆฮะไม่มีใครช่วยฮะคนเดียว คนเดียวก็สบายๆครับผม ก็ไม่สบายเท่าไหร่นะฮะก็หนักเหมือนกันนะฮะแต่ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ปิดประตูล็อกเรียบร้อย ขอบคุณมากมายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่ติดตามครับผม